วันเวลาผ่านไป วิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนในบ้านชุมชนบางดี ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยของการ ความเจริญของบ้านเมือง เมื่อยุคก่อนสมัยก่อนครับพี่น้องครับ การจัด สัตว์น้ำทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปูปลากุ้งหอย ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม ก็ทำกันเพื่อเลี้ยงครอบครัวตัวเองเสียทั้งสิ้น เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพก็ผลิตขึ้นมาใช้กันเองภายในครอบครัว แต่ยุคนี้สมัยนี้ครับพี่น้องครับเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป ทุกอย่างก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มีการจับสัตว์น้ำเพื่อค้าขาย เครื่องมือที่ใช้ เริ่มผลิตจัดจำหน่ายท่านผู้อื่นด้วย และมีหนำซ้ำยังผลิตเครื่องมือใหม่ๆขึ้นมาหลายชิ้น ยกตัวอย่างอาทิเช่นอวนครับพี่น้องครับ อวนลากในทะเล ส่งความเสียหายต่อปะการัง หรือสิ่งต่างๆที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ยิ่งไปกว่านั้นครับพี่น้องครับได้มีการเลี้ยงกุ้งกุลาดำ ติดป่าโกงกางหรือป่าชายเลน นับเป็นการทำลายธรรมชาติอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ และฉากนี้ของจินตนิยายจะเป็นไปอย่างไร หาความเข้าใจต่อมาครับ ที่นี่ คือบ้านของเสี่ยวิชัย เถ้าแก่ใหญ่แห่งบ้านต้นเหรียงครับพี่น้องครับ เสี่ยวิชัยได้มีลูกน้องหนุ่มหล่อหน้าตาดี แต่มีนิสัยที่เป็นอันธพาลชื่อว่านายเมฆ นายเมฆได้มีนายสมุนสองคนคือนายเปี๊ยกและนายพูนแก้ว ทั้งสี่ชีวิตนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับนิยาย ติดตามชมมนต์รักบ้านบางดีต่อมาได้เลยครับ พอตกดึกน้ำค้างตก แล้วจะยกเสี่ยวิชัย พอตกดึกน้ำค้างตกแล้วจะยกเสี่ยวิชัยเท่าแก่ใหญ่สิ้นสถาน เสียแล้วบ้านต้นเรียง ธุรกิจมากเพลินเกินพอเพียงมีการเลี้ยงกุ้งกุลา แล้วกูหากำไร ป่าโกงกลางริมคลองสองฝากฟังละนี้ ป่าโกงกลางริมคลองสองฝากฟังป่าต้นจากริมทา ชลาไล กูกวานซื้อเอามาไว้ได้สมใจ เพื่อการย้ายทำหมอกุ้ง ละกูมุงแต่ตักตวง มีเรือยนต์เรือห้างยาวราวห้าลำ มีเรือยนต์เรือห้ายาวราวห้าลำเพื่อใช้นำอ้วนไปวาง กลางเหลลวงนู่นแหละ อุปกรณ์เปิดร้านขายสบายสวงทะเลล่วงนี้คือแรง แห่งกำไรโอบานต้นเรียงมีเพียงกา ผู้กาไก่ <laughs>
สบายใจเว้ยไอ้เมฆเอ้ย ธุรกิจทุกอย่างตอนนี้นี่ถือว่าเป็นไปได้สวยใช่ไหมล่ะไอ้เมฆ
สวัสดีครับเจ้านาย ธุรกิจทุกอย่างของนายถือว่าตอนนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่นมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านค้าขายอุปกรณ์ทางทะเล ถือว่าไปได้สวยครับ
ดี เงินทองไหลมาเทมาจริงๆเลยว่ะ
ครับเจ้านายถือว่าเรารวยกันไม่รู้เรื่อง
รวยกันไม่รู้เรื่อง แล้วไอ้เรื่องที่ว่ากูคิดการใหญ่การใหม่ของกู มึงได้ไปจัดการแล้วหรือเปล่า
ไอ้เรื่องที่ว่าไปหาซื้อที่เนี่ยเหรอครับเจ้านาย
ใช่ มึงได้จัดการเลยหรือเปล่า
ถือว่าผมได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วงานออกมาสำเร็จไหม
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ แค่ไอ้งานที่ว่าให้ไปซื้อป่าโกงกลางป่าชายเลนเนี่ยมึงทำไม่สำเร็จหรอวะไอ้เมฆ
ครับเจ้านาย
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะกูให้โอกาสมึง วันนี้วันสุดท้าย ให้มึงไปจัดการเจรจาใหม่ รอบที่แล้วขอซื้อ 50,000 มันไม่ขาย
ไม่ขายครับ
ซื้อ 50,000 ไม่ขายรอบนี้ 70,000 ดูนี่มันจะขายหรือเปล่า
70,000นะครับเจ้านาย
ใช่ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ขายอีกบอกไอ้จักรและไอ้โฉมไว้เลยนะ ว่าวันหลังกูจะไปด้วยตัวเอง
ได้ครับเจ้านาย
แล้วไอ้สองคนหลังพาไปหรือเปล่า
ไอ้เปียกกับปูนแก้วต้องพาไปครับเพราะว่ามันเป็นคู่ใจของผมแต่คนที่ผมไม่อยากพาไปเนี่ยคือไอ้เปียกมันเป็นคนไม่ค่อยสมประกอบ
ไอ้เปียกมันเป็นคนไม่สมประกอบต้องเข้าใจด้วยนะแต่ว่าถือว่ามันก็ทำงานดี
ถือว่าไอ้เปียกทำงานดีเหรอเจ้านาย
ใช่มันทำงานดีมึงพาไปสงสารมัน
แล้วทำไมสองคนวันนี้กูเรียกถึงได้มาช้าไอ้เปียกไอ้พูนแก้ว ทำไมถึงได้มาช้าวะ
ไอ้ป้าไปตื่นตื่นเรียบร้อยแต่ว่าดี น้องเปียกมันไม่ยอมตื่น
ทำไมไอ้เปียกไม่ตื่นอ่ะ
ทำไมไอ้เปียกไม่ตื่นไอ้พูนแก้ว
เปียก
ไอ้เปียก
เฮ้ยไอ้เปียก
ไอ้น้องเปียก เขาเรียกเจ้านายเรียกว่าไอ้เปียกมึง ได้ยินไหมลูก เปียก ไอ้เปียก ใจไม่กัน
ยืนใจลอย
แล้วนุชแกไม่ตื่นอะวันนี้
ทำไมสาเหตุที่ไม่ตื่นมันมีอะไรอ่ะ จ้าตีผมไม่ตื่นใช่หลับ
หลับ อย่าใจดีหลับ
ก็กูไม่เตือน
จะเลยดีเปลี่ยนน้องเปียกนี้
แต่ว่ากูสงสารมันแต่มันไม่ค่อยสมประกอบ
อันแล้วกับมันไม่ใช่ก็จะบายดีนี่ถือว่ากล้องพี่ไอ้อันนี้น้องเมียผม อันนี้ ถือว่าไม่ติดตามปรือกันเมียก่อนมันอีตายรับจากลูกนี้ไปมันถือว่าควักน้องเมียไว้คนหนึ่งมันว่าควักน้องเปียกไว้กัน แต่ว่าอันแหละเปียกนี้ต้นคิดแล้วว่าการนัดโตสาวนี่อย่างโตแม่กาลูกม่วงจอเลย
แล้วถูกแม่ค้า ยังไงนะ
ถูกแม่กาโกงราคา ถูกจอ แล้วครูก็จ้อนแล้วเจ๊เปียก ว่าหรือก็ ว่าครูจ้อนแล้วเจ๊ว่า สมมติว่านี่มึงไปซื้อหมวงใช่ไหมเพราะว่ามึงไปซื้อหมวงทีนี้ครูก็จ้อนแล้วว่าถ้าเกิดว่าให้ตังค์20 บาท มันเท่ากับหนึ่งไอ้ถ้าเกิดว่าเบียร์ถ้าเกิดว่าหมวงโลนึงมันเท่า20 บาทซึ่งถ้าเกิดว่าซื้อ3 โล มันเท่ากับ60 บาทถูกไหม ครูจ้อนแล้วอันนี้แล้วกูจ่ายไปซื้อลูกหมวงถึงพอที่นี่ใจที่ว่าอย่างทุกโจ้มาซื้อมา3 โลได้ตอนลบมา20ว่าแม่กาเจ้าที่ทำปลื้อแล้วครูจ้อนแล้วครูจ้อนว่าซื้อลูกงอน แล้วได้ซื้อลูกวงคนยางกันแล้ว อะไรเบลออยู่ป่ะนั้นไม่ติดต่อทำงานปลื้อกัน จริง แล้ววันนี้มาบ้านเจตี้ ขับรถเก๋งมาแล้วนี่ มึงขับรถยนต์มาขับรถเก๋งมาแล้วไม่รู้มันนึกหรือมันลบไปบ้านเอารถเครื่องมาแล้ว มาตึงตีเลยยังวนอยู่เลยใจน้องเปียกวะ แล้วกูขับรถมาตึงกูนึกออกแล้วว่าน้ำมันรถเก๋งมันแพง กูลบไปบ้านกูเอารถเครื่องมาว่ามันไม่แพงแรงหนังได้หนัง ไปตุลาต่อแล้วต่อเดี๋ยวได้เจอเตแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยประการที่สำคัญที่สุดผมจะต้องไปซื้อที่ให้กับเจ้านายใช่ไหม
ใช่ไปถามไอ้จักรและอีโฉมไหมว่ามันจะขายไหม50,000ถ้ามันไม่ขายมึงเสนอ70,000ไป
ได้ครับเจ้านายถ้าอย่างนั้นผมขอลาก่อนครับเจ้านาย
ขอให้มึงเดินทางปลอดภัย
ครับเจ้านายสวัสดีฮะ ปั๊มลาก่อน
เอาเดินทางปลอดภัยนายเปียก
กับสาธุครับ สาธุแรงเรือเจ้านาย ถือว่าก็เบียร์ก่อนว่า กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง คือว่า ไปไวจัง ไม่งั้นก็อย่าให้มันถึง
โอเสียวิชัยใจลบ เสียแล้วละมบลง เสียวิจัยใจโลภละโมบลง อยู่ในดงตาล เสียแล้วของตัณหาละนี้ นักคิดเตได้ไรสำนึกที่กูได้ มองเงินตราเป็นพระเจ้า แล้วกูเฝ้ากอบโกย พยายามใช้เงินซื้อเพื่อตื้อสิทธิ์ถูกหรือผิดสนองตาม ความหิวโหย พวกชาวบ้านคาราข้าไม่โวยเมื่อลมโชยผ่านกาย สลายไป ไม่เคยคิดความเสียหายในภายหน้า ขอเพียงว่าประโยชน์ได้ เสียแล้วกูสบายเย้ย เรือยนต์มี พร้อมเรือหางสร้างกำไรกล่าวจากไม่ทาวิธีที่อาราม กล่าวจากไม่ทาวิธี งอนวติอาราม